ยา
สักครู่นะครับ
อะไร
ก่อนที่จะมาเข้าคาบครูยาครูน้องมีเรื่องเกี่ยวกับครูยาเล่าให้ฟังก่อนมาสั้นๆด้วย
เรื่องอะไรเธอเรื่องอะไร เดี๋ยวฉัน
เรื่องของมสอง
เรื่อง ครูครูยาตามหาพี่มสอง
ตามหาใคร
ครูยาวิ่งตามหาพี่มสองไอ้ครู
ตามหาใครอ่ะกูยังไม่ได้ตามหาพี่มสองเลย
ไม่รู้อะแต่คุณน้องบอกอะ
ครูน้องบอกว่าตามหาพี่มสอง
จริงเหรอ คุณน้องไปขายอะไรคุยาเดี๋ยวคุยาต้องไปอะไรคุณน้องนี่นะ เดี๋ยวปิดปิดหน้าต่างก่อนนะ อยู่ในความอบอีกละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครูสายมงไม่พอใจที่เมื่อเช้าหนูตอบคำถาม เจ้าคุณแม่ไม่ได้ เจ้าคุณแม่รู้สึกว่าเสียใจมากเลยว่าหนูนี้เอาส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ของครูยานี้ลงหม้อไปแล้วเหรอ
ไม่เอาครูยา
อะไรอะไร
ผมนึกว่าผมจะรอดจากวงล้อแห่งนรกนั้นแล้วเชียว
ทำไมว่าวงล้อฉันเป็นวงล้อนรกจ๊ะ
เพราะมันสุ่มคนคัดออกอย่างโหดร้ายไงครู
จันดีเธอเปิดกล้องเลยแน่จริงเธอเปิดกล้องมาคุยกับครูยาเลย
คัดออกทันทีเลย
ดูครูยาปากไม่แดงไม่มีแรงสอนอะทาลิปได้ทาลิปก่อนได้ไหมอะ
ยาไม่ต้องทาก็สวยอยู่แล้วค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องทาหรอก
อะไร
ใช่ครับ
ครูปิดไปเลยปิดไปเลย
ใครห้ามอัดคลิปนะ อัดคลิปนี่
คุณหนูหนูสบายดีแล้วค่ะกินยาไปปุ๊บสบายเลยค่ะ
จริงเหรอแสดงว่าตอบคำถามครูยาได้เดี๋ยวครูยาหลบกล้องก่อนแฟบ
ฮะ
ไม่เป็นไรยังไม่ถึงคาบสอนครูยายังสวยได้
โอ้
โอ้ no
ไม่นะอีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีปากไม่แดงไม่มีอะไรคะปากไม่แดงมงไม่ลงไม่มีแรงสอนค่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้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 
เออไม่รู้ไม่เป็นไรครูสายฮาครูสายวงสักอย่างเดี๋ยววันนี้เมื่อเช้าทบทวนส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์แล้วมันไม่ได้ผลใช่ไหมมันตอบไม่ได้กันใช่ไหมครูยาเอาใหม่จ้าครูยาไม่ปล่อยหนูไปง่ายหรอกครูยานี่เป็นสายมงแถมยังโหดร้ายทารุณอีกใช่ไหมจันดี
เกี่ยวไงอะ ไม่
โหดร้ายแต่สวยนะคะ
เออแน่นอนค่ะชิงชิงรีบเปิดกล้องเลยเดี๋ยวครูยาจะลอยและจับครูยาไม่ได้
พูดเอาใจก่อนเดี๋ยวครูยาจะได้ปล่อยคนที่พูดเอาใจไป
ชาวาชาวาทักทายครูยาได้นะครูยาฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มนะไม่ติดโคโรนาไม่ติดโควิดแน่นอนจ้า
สวัสดีครับไปเลย
แสดงว่าติดโบโลน่าสินะ
ต่อ เมื่อเช้าต่อเปิดกล้องอยู่ไม่ใช่เหรอจันดีแป๊บนึงต่อเปิดกล้องอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมต่อไม่เปิดแล้ววะ
กินข้าวอยู่ครับกินข้าวอยู่ครับ
กินข้าวก็เปิดได้ครูยากินข้าวแล้วครูยาไม่หิวแล้ว
เฮ้
Oh no ชิงชิงกินอะไรอ่ะกินด้วยสิส่งตรงมาสิ
เว้ย
ส่งทิปมาเร็วเดี๋ยวครูยารอรับ
เฟ่ แมวเฟ่ เอา
อุ้ยขนมนี่อร่อยสาหร่ายครูยาชอบ
เฟ่แบบ
เรื่องจริงไม่อยากบอกขอปรับกล้องก่อนเดี๋ยวกลัวไม่สวย สวยยังอ่ะ อันนี้ก็ขาวเกินไปเนาะแต่ได้แล้วแหละ
ครูครูสวยอยู่แล้ว
เวอร์วังอลังการอ๋อครูสวยอยู่อันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
พูดเอาใจก่อนจะหนี
ับ เปิด เปิดกล้องด้วยสิมาเสียงหวานหวานแล้วไม่เปิดกล้องนะ เออล่ะ ฮ่าเปลี่ยน background ด่วนเลยลูกคุยาทำใจบ่ได้ ทำใจบ่ได้กา หรือทำใจบ่ได้ อันนี้ตกลงคุยามาสอนคอมพิวเตอร์หรือมาสอนโจ๊กอีกแล้วจ๊ะ อ่ะ ดูซิสมบัติ แบกมานะเนี่ย แบกมาพวกพวก
วันนี้คาบนี้ดูกันคุยาจะทำ ซี พี ยู พังอีกไหม
ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนพอเจอจันดีคุยานี่โมโหมาก
ยาพกหัวใจมาด้วยเขินจังเลย
ครอบครัวใจมาด้วยกา พบใจมาด้วย แต่ตอนนี้ใจคุยาไปอยู่ที่ชิงชิงแล้วอ่ะ ฮ่า อยากกินเยอะนะชิงชิงนะ กินหัวใจคุยาไปยังไม่อิ่มหรอ
โอ้
<laughs> หน้าตาคุยาออกจะสวย พอคุยาหัวเราะปุ๊บทุกคนหนีหมดเลย
ไม่เอามีเขาเลือด
เขาเรียกว่าหัวเราะแบบจริงใจ ไม่ได้หัวเราะแบบไก่กานะจ๊ะ ไก่กาไม่มี ดูวิษณุบอกว่า ไก่กาไม่มี เดี๋ยวเปิดวงล้อวิเศษก่อน คิดหรือ
ไม่เอา
ว่าวันนี้
ไม่เอา
พวกเธอจะรอด จาก มืออรหันต์ของฉันได้
ผมต้องตายเป็นคนแรกแน่ๆเลย
จะรอดจากฝีมืออรหันต์ของฉันไปได้ ไม่มีทาง บอกได้คำเดียว
ผมรู้คุยามาใต้ผมอยู่คุยาจะเล็กผมไม่หมุนหรอกคุยาหมุนเองเลย
<laughs> เมื่อเช้าก็โดนไปไม่เข็ดหรอจันดี แหม
เมื่อเช้ายังไม่โดนกูเมื่อเช้าผมหลบได้
เมื่อเช้า เมื่อเช้าปาริสใช่ไหมคุยาเรียกจันดีคุยาหมั่นไส้มากเลยทำหน้า
เมื่อเช้าผมหลบได้ครับ
อ่า หลบได้หลบไปวันนี้หลบไม่ได้คุยาจะเอาจนกว่าจันดีจะออกจากกลุ่มอ่ะอ่า ออกจากวงล้อมหัศจรรย์คุยา
โอ้ไม่มีวันหรอกกูคุณทำแบบนั้นไม่ได้หรอกกูต้องบุกติดบ้านผมแต่กูไม่รู้หรอกบ้านผมอยู่ไหน
ไม่รู้หรอกบ้านผมอยู่ไหน แต่ตอนนี้วงล้อมันมีชื่อครูจันดี
ครูครูเปลี่ยนชื่อทุกคนให้เป็นจันดีแซ่ห้าครูเปลี่ยนชื่อทุกคนให้เป็นจันดีแซ่ห้าแล้วครูก็หมุน
แม้ต่อต่อต่อ
กูตายแน่
ต่อต่อ เดี๋ยวต่อก็จะโดนนะจ๊ะต่อจ้า ต่อไม่ต้องน้อยใจไป
สนุกไม่โดนใช่ไหมครู
ลูกไม่โดนใช่ไหมครู คิดว่าจะรอดไหมจ๊ะชิงชิงจ๋า ชิงชิงจะรอดไหมจ๊ะ
ไม่รอดไม่รอดอยู่แล้ว
วิษณุ วิษณุคิดว่าวิษณุจะรอดไหมคะ
รอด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 
อ๋อ ชาวาหายไปอีกแล้วแก้ม ไอ้ลูกคุยาชอบร้องเพลงนี้อ่ะมันชื่อเพลงอะไรแล้วนะไอ้ที่พอหันไปปุ๊บก็แจ็คพอตแตกอ่ะ มันร้องยังไงแล้วนะที่แก้มตั้งโปรไฟล์ไว้อยู่เนี่ย อะไรนูนาดีนะ
A E I O U
A E I O U
ไม่ใช่
อาโกมากู
เออเออเออน้ำเหนืออากูมากูชีลาโกจูเลกีอะไรของของน้ำเหนือก็ไม่รู้ก็หันมาปุ๊บ
ลา
สควิดเกม
ใช่ใช่น่ากลัวมากเรื่องนี้อย่าไปดูเลยคุยาขอร้องแต่คุยาก็อยากดูนะ
ไม่
หนูดูแล้วสนุก
มันเดินมันเดินข้ามกระจกคุยาก็กลัวแล้วว่ามันน่ากลัวหนังนี้โหดร้ายทารุณมากไม่ได้มาสปอยหนังนะแต่ว่ามัน
ครูยาหนูไม่กลัว
ครูหนูดูแล้ว
ไม่กลัว อุ้ยน่ากลัว
เลือดสาดเลยคุยา
สนุกอยู่หนูดูแล้วสนุก
แต่ คุยาไม่ได้มาสปอยหนังเรื่องนี้นะคุยาจะมาสอนคอมพิวเตอร์นะเออคุยาจะมาสอนส่วนประกอบทบทวนนะ
ครูยาจะสอนคอมพิวเตอร์เข้าหนังเรื่องนี้
ใช่
เด็กชาย
ก็เพราะว่า
นายไม่ต้อง
ก็เพราะว่าแก้มไงเริ่มก่อนไง
สบาย
แก้มเปลี่ยน background ด่วนลูก
เปลี่ยน
พร้อมไหมยัง
ไอ้แก้ม ไอ้แก้มขยับไอ้แก้มตาย
<laughs> นักเรียนที่เคารพรักหัวหน้าห้องบอกค่ะมีเท่านี้ก็มาเท่านี้สาธิรัก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด
ผมเปิด็ไฟช้า
กๆทุกคน
ครูผมขอฟ้องหน่อย
อะไรหรอ
ไอคิวมันเมื่อกี้ผมไปไลฟ์ทักไอคิวให้มาเรียนมันตอบผมกลับมาว่ากูนอน
กูนอน
อีอยู่เขาจะป่วยป่วยอ่ะ
เข้าใจไหมป่วยอ่ะหัวหน้าห้องบอกป่วนอ่ะป่วยอ่ะไม่ใช่ป่วนนะป่วยอ่ะเข้าใจไหมอ่ะรู้เรื่องไหมอ่ะจันดีเข้าใจไหมอ่ะเพื่อนป่วยอ่ะอ่า เออไม่รู้เรื่องเลยจันดีนี่ อ่ะดูดนิ้วอร่อยไหมลูก <laughs> อ่ะพร้อมที่จะเรียนเริ่มจ้ะคุยาไปละ คุยาไปแชร์หน้าจอละ
ผมขอหนีเลย
เดี๋ยวนะวันนี้สุภดิษฐ์ไม่เข้าเหรอ
ทำทำไมวันนี้ครูยามาสอนแทนครูใจอ่ะ
คุยาสอนไม่ทันไงเพราะว่าพวกหนูตอบคำถามคุยาไม่ได้ไง คุยาเริ่มแล้วนะ
แสดงว่าครูยายจะทำอาหารแทนครูใจสินะ
คุยาทำอาหารอร่อยนี่เรียนคอมแล้วไม่ใช่เรียนการงานเธอ
ทำอาหารจากชิปคอมพิวเตอร์
ณัฐริกาทองดำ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  ณัฐริกาทองดำเชิญจ้ะคำถามแรกที่ครูยาสายมงจะบอกจะถามก็คือ
เอฟเฟกต์จากตัวเอง
แทนแทนแทน
เปลี่ยนแสงเปลี่ยนสายมงเป็นแสงสวยดีกว่า
อะไร
มัน
ใช่ชิงชิงคุยาเขินแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุยาบินทิพย์ไปหานะ เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะณัฐริกาทองดำจ๋า
มันคือฮาร์ดดิสก์
มันมันคือฮาร์ดดิสก์อ่าคุยาถามต่อเมื่อเช้าตอบผิดเนาะมันเป็นความจำความจำสั้นหรือความจำยาวขอโทษมันเป็น
โอ้ของซ้ำอ่ะ ความจำซ้ำครับผม
ขอโทษนะ
ลองครับลองลองลอง
มันเป็นคือหน่วยความจำหลักหรือว่าหน่วยความจำสำรอง
เรื่องความจำ
หน่วยความจำ
ลองครับลองครับลองครับ
เลยมา
สำรอง
ลองครับลองครับ
อ่าหน่วยความจำสำรองแต่ถ้าหน่วยความจำหลักและอยากคิดถึงนานๆก็ต้องมาหาคุยานะ <laughs>
ไม่เอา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 
อะไรทำใจไม่ได้หรอแม้เรียกกับคุยา
ไม่จะไปหาคุณยาอาจจะโดนตบ
<laughs>
แม่แกจะเขินแกก็บอกครูเลย
เอ อเขินก็บอกครู
ไม่ใช่เพื่อนกูกลัวครูจริงๆ
ครูยาออกจะสวยขนาดนี้จำกัดแก้มออกจากกลุ่มก่อนต่อไปหมุน
ยิ้มทำไมอ่ะ
มันตลกอ่ะ
ครูออกจะสอนสนุกขนาดนี้ถ้าราธรปิ่นทองมาไหม
ยา
ไม่มาค่ะ
ไหม มาค่ะ
โอ้เกือบโดนไปแล้วไง
ไม่มาไปต่ออย่าได้เสียเวลา
โอ้ไม่นะ
ต่อไปจ้ะที่รักติ๊ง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 ปันทิตามาไหมปันทิตาคุยยังไม่เห็นที
ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ตามมา เขาพูดพูดพูดไม่ได้ค่ะ
พูดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อใช่คุยาลืมคุยาขอโทษไม่เป็นไรเราหมุนไปใหม่เราหมุนจนกว่าเราจะได้
งั้นผมออกหนีตอนอยู่ได้ใช่ไหม
วิษณุ วิษณุเต้นแล้วอ่ะวิษณุเต้นแล้วอ่ะเกรียงไกรกองบัวใหม่
ไม่มา
มันนอนอยู่ครับ
มันนอนอยู่อ่ากรุณาปลุกด่วนเลย
โอ้ย
ปึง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 ศิลาลีผ่านไปแล้วศิราพัฒสอนไอ้ครูหนูโดนอีกแล้วอ่ะ
อ่าตัวตายตัวแทนของข้า
เดี๋ยวหาอะไรที่มันง่ายๆให้ศิลาลีศิลาพัฒสอนของครูยาเห็นแม็กกล่องเหลืองๆแทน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 
ครูหนูอยากได้แมววิษณุอ่ะ อ๋อ
ทบทวนทบทวน
จำไม่ได้เลยผมอ่ะไอเนี่ย
ครูหนูมองไม่เห็นเลยค่ะ
มองเห็นไหม
เอ๊ะตอบมาเลย
เห็นหรือยัง
เอียงข้างไหนคะ
เอาไว้สำหรับบันทึกข้อมูลแผ่นอะไรแผ่นอะไร
ซี พี ยู เหรอคะไม่ใช่
ฮะ แผ่นอะไรอะเร็วๆตอบเร็วๆแก้มแก้มบอกว่า
แอนดิ
ฮะ Discord เหรอ
ดิส Discord
ไม่ใช่
แอนดิสอะดิสดิสดิส
อุ้ย
อ่าแผ่นดิส
ดิสดิส อื
ชิงชิงดูหน้าคุยานะแก้มทำแบบเนี้ย
ม
หนูมองไม่ออกเหรอแลบลิ้นออกมา
<laughs> แผ่นดิสไว้สำหรับบันทึกข้อมูลเนาะ สมัยก่อนที่คุยาเคยเล่าให้ฟังเนาะสมัยก่อนตอนคุยาเป็นเด็กๆคุยาใช้แผ่นดิสนี่แหละไม่มี Handy Drive แบบนี้ที Handy Drive คุยาไปไหนแล้วไม่รู้ไม่มี Handy Drive มีแผ่นดิสนี้ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล
ไป เอดี้ไดครูไปสวรรค์
กูเสียบกูเสียบยังไงเหรอ
อ่า แล้วมันก็เสียบลงไปในนี้ มันก็เสียบลงไปในนี้อ่า
แล้วมันก็จะพัง
มันยังไม่พังแต่อันนี้มันพังแล้วเพราะมันเพราะมันโบราณมากแล้วเนี่ยดูดูสายแพนมันต่อสิซุปเปอร์ยักษ์เลยอ่ะ
ครูยาทำพัง
คุยาไม่ได้ทำมันมันมันอยู่ใต้ดินคุยาทำไม่ได้มันมันอยู่ใต้ดิน
ครูยาทำพัง
อืม คุยาไม่ได้ทำพังคุยาออกจากสวยแล้วจะเป็นสายมงคุยาไม่ได้ทำพังมันพังอยู่แล้วลูกมันโบมากแล
ใช่ถูกต้องครูยาไม่ได้ทำพัง
้ว เอ อแต่คุยาทำให้มันเสียหายมากยิ่งขึ้น
ครูยาไม่ได้ทำพังแต่
แม่
ครูยาครูยาไม่ได้ทำไอ้นี้พังแต่ครูยาทำซี
คุยาถามหน่อย
พียูพัง
อันนี้เข้ามาลุมคุยาหรือเข้ามาฟังคุยาสอนจ๊ะ อ่า
ฟังครับ
เออคุยาไม่ได้ทำพังมันพังอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าดิสเกตเนาะนี่ซีดีนี่แผ่นที่ที่ใส่แผ่นดิสเนาะ
ทำไมมันพังอ่ะ
อ่า มันเก่ามากแล้วลูกว่านี่เป็นเป็นเครื่องสมัยก่อนนานมากแล้วอะแต่ก่อนนั้นมันไม่มีจอ L สมัยดึกดำบรรพ์ก็ได้ลูก
สมัยไหนอ่ะ
<chuckles>
โอ้ทำไมมันยังไม่กลายเป็นหิน
สมัยดึกดำบรรพ์มันยังไม่มีเทคโนโลยีนะครู
สมัยครูยา เด็กๆใช่สมัยครูยาเด็กๆแต่ก่อนนะครูยาเรียนคอมพิวเตอร์หนึ่งคอมพิวเตอร์นะเครื่องหนึ่งสองคนบ้างสามคนบ้างนะแต่ก่อนนั้นมันไม่มีเยอะขนาดนี้นะแล้วก็จอคอมพิวเตอร์ของมันนะเป็นจอตู้จ้า เคยเห็นทีวีสมัยก่อนไหมจอตู้อ่ะจอตู้อ่ะไม่ใช่
ฮะ
เคยเห็นครับเคยเห็น
เป็นจอแอล ซี ดี นะ เออเป็นจอตู้แบบนั้นใหญ่ๆยักษ์ๆหนักๆอ่ะอืม
อ๋อเคยเห็นครับ
ต่อไปอยาก
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครู
มันใหญ่แล้วมันหนักมาก
แค่ไหนอ่ะ
ต่อไป หมุนต่อเอาศิลาลีออกเธอคือจุดอ่อนฉันกำจัดเธอออกไป
อย่าเอาชื่อฉันมานะ
เอาวิษณุออกเอาวิษณุออก
เหลือไม่กี่คนแล้วแหละ
เอาจันดี ไม่เอาจันดีไม่เอาจันดี
อ้ายจันดีข้ามไป วิษณุนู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 
อ่าวิษณุปากวันอาเซียนแล้วก็ตาต่อไปก็เป็นกูแล้วทีนะ
อ่ะพูดจาไม่สุภาพคุยอยากอัดเสียงไว้อยู่นะ
อู้ไม่นึกว่าจุดกัด
อืมวิษณุเครืองาม อันเดิมของเมื่อเช้าเลย
ไอ้นี่ผมจำไม่ได้
ทีครู
อ๋อฮะโหยหาความรักควา
ต้องขอ
เมตตา เอาทิชชู่มาด่วน ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
นะครูเดี๋ยวเอา
ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ผมจำได้แล้ว
จำได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เมมบอร์ด
ครูยาถามพิษณุไม่ได้ถามจันดี
ขอโทษครับ
เดี๋ยวถ้าถึงจันดีฉันจะเอายักยัก
จำไม่ได้อ่ะครูจำไม่ได้
เมมอะไรเมมเมื่อกี้ จันดีเพิ่งบอกเมมอะไรเมมอะไร เอาไว้โต้คลื่นได้เมมอะไรไว้โต้คลื่น
เมมบอร์ด
อ้าเมมบอร์ดแผงวงจรคอมพิวเตอร์เมมบอร์ดถูกต้องแล้วจ้า ต่อไปอย่าได้เสียเวลา
กูบอกเอาไว้โต้คลื่นได้ผมงงเลยอะ
บอร์ดไง อ่าคุยาบอกเมมแล้วก็
ผมนึกว่าเมมไว้โต้คลื่น
ต่อไปวงล้อต่อไป
อู้ไอ้นี้ผมก็จำได้
ไอ้นี้ผมก็จำได้แต่ถ้าจันดีคุยาไม่เอาอันนี้หรอกจะบอกให้
รอดแน่นอน
หนูขอเป็นคดีเลยค่ะ
อย่าเอาที่ฉันมานะ ฮ่าฮ่าไม่ได้กินฉันหรอก
ประภาวินอยู่ไหม
โอ้
Oh no
เออไม่รู้ ครับ
Oh no Oh no no
ไม่อยู่
ครับ ครับอยู่ครับอยู่ครับ
no no อ่าพี่ต่อเปิดกล้องด่วนๆพี่ต่อ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งยาวหรือว่าสั้นนะลูก
สั้นๆครับสั้นๆครับ
แป๊บบ้านครูยามันยาวมากเลยลูก
ครูคะศิลาลีเขาสองเพดานค่ะไม่เห็นหน้าเลย
ครับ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 
อ๋อสิ
เออ
ชาวา
บ้านนี้บอกว่าเออแม่เนี้ย
ชาวาฉันจะหักคะแนนเธออ่ะ
อ้าวครูบอกว่าให้เปิดกล้องอ่ะ
พี่ต่อพี่ต่อ
ไอ้ผมเปิดแล้วครูไม่เปิดเลยชิง
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
ชาวา
ค่ะ
เปิดกล้องดีๆลูก เรียนเรียนนะ อ่ะพี่ต่อเขาเรียกว่าอะไรคะมีสายพ่วงมาด้วยต่อกับคอมพิวเตอร์
คืออะไรวะ
มีตัวเสียบปลั๊กไฟด้วยเห็นไหมแล้วก็มีพัดลมด้วย
ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ
พี่แก้มพี่แก้มปิดกล้อง กรุณาดูปากนัชชานะคะ
Power supply
<laughs> เออใช่ power supply
ทำไมผมนับได้แค่สามคำอ่ะ
นี่นี่นี่ ต้องต้องให้คุยาใบ้ตลอดเลยหรือเปล่าพี่ต่อ
ไม่ไม่ไม่นี่ผมไม่รู้จริงๆครับ
เอ๋ย power supply ใช้สำหรับ
เมื่อกี้ทำไมผมนับได้แค่สามคำ
ใช้สำหรับกระจายไฟในคอมพิวเตอร์เนาะอันนี้คุยาทบทวนของเทอมที่แล้วนะเนี่ยลงหม้อหมดแล้ว ให้เวลาไปอุ่นตั้ง
ไม่ได้
บอกอย่าไปจับสายไฟเดี๋ยวมันช็อต
นานไม่ยอมอุ่น เดี๋ยวมันช็อตเออมันช็อต
ช็อตไม่เจ็บหรอกก็แค่แตก
แค่แป๊บแป๊บใช่ไหม ต่อต่อ
โดนไปครั้ง
เข้า
ต่อ
เป็นไรที
โรงพยาบาลเลยกู
ต่อต่อต่อ เอาปากพาวินออกก่อน คุณคือจุดอ่อน คุณถูกกำจัดออกไป
กระจายความเสี่ยงให้ฉันอีกแล้ว โอ
Oh no Oh no Oh no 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 Oh no
้ ไม่ใช่ฉันหรอก
ทำไมไม่โดนศิลาลีเนาะ
ชนะพรค่ะแม่ป่วยค่ะ
ป่วยใช่ไหม ไม่เป็นไรกำจัดออก
ใช่
อุ้ยเหลือกี่คนหนึ่ง one two three four five six seven
ทำไมมันชอบมาหยุดตอนใกล้ๆฉันตลอดเลยเนี่ย
ฉันรู้สึกว่า อีกไม่นานมันต้องโดน อ้าย
เขายังไม่กำเนิดค่ะ
<laughs>
สุภดิษฐ์มาหรือยัง
ไม่มาค่ะ
ไม่มา ถูกกำจัดออกไปละ นับให้ตื่นเต้นก่อน นับสีฟ้าก่อน one two
โอ้ โอ้มันจี้มันจี้ผมเลยครับครู
three four five six seven ฮ่าฮ่า
มองไม่เห็นอ่ะเรียนในโน้ตบุ๊กมันไม่เห็น
มันไม่เห็นสงสารวิษณุจังเลยอ่ะ วิษณุรีบไปอัพอัพโน้ตบุ๊กนะ
เด็กชาย
ปัณวิทย์มาไหม
ของพี่ของพี่อัพไม่ได้ยก
เริ่ม
จริงเหรอ
ไม่ได้ได้แค่เดียว
มันจ่อใกล้ๆผมอย่างเดียวเลยอะครูครูแกล้งผมไปเนี่ย
ปัณวิทย์มาไหม ไม่ได้แกล้งคอมพิวเตอร์สุ่ม
ครับ
คอมพิวเตอร์ random
ปณวิทย์มาค่ะปณวิทย์มาค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะปัณวิทย์เปิด
พี่ใช้เป็นช่างเหรอ
เปิดกล้องให้คุณแม่หน่อยจ้า จะถามปัณวิทย์ว่า
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กล่อง
เออเออกล่อง ถูกต้องกล่อง กล่อง กรุณาดูหน้าคุยาด่วนกล่อง เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ครับ
เอาไว้สำหรับใส่แผ่นไว้ดูหนังได้อะใส่แผ่นเพลงได้
ซีดี
ในแต่เออซีดีอะไร
ที่ลอง
ซีดีอะไร
ผมรู้แล้ว อ๋อ อ๋อจำได้จำได้จำได้
ลอง
ซีรอมซีดีรอมซีดีรอมซีดีรอม
โอ้
เออ
ซีดีรอม
อ๋อ ซีดีรอมเก่งมากค่ะตบมือรัวๆ
วิษณุบอกวิษณุบอก วิษณุบอก
แปะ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 
ต่อไปหมุนวงล้อต่อไปหมุนวงล้อพิฆาตโอ้ยไม่ใช่วงล้อพิฆาตสิ
มันกำลังจี้ผมอยู่วงล้อ
มองไม่เห็นอ่ะครู
สงสารจันดีสงสารวิษณุจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะครูน่าสงสารตรงไหน
ก็วิษณุมองไม่เห็นวงล้ออันแสนสวยคุยาไง
ไม่เห็นดีแล้ว
ปารมีอยู่ไหม
ปรมีอยู่ครับ
ปารมีเปิดกล้องเลย
มันหนีออกไปแล้วครูมันหนีออกไปแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ครูเมื่อกี้ปารณีทัก ทักไลน์ผม ให้บอกครูบางเรื่อง
อะไรหรอ
ก็บอกดิ
ว่าการไม่อ่านแชทแล้วไม่เข้ามาโอเคไอ้ใหม่ตาแกแล้ว
ไอ้วันใหม่ไม่มา
ต่อไป
มันไปไหนไม่รู้
มามันอยู่ในนี้
ไม่อยู่
เอ๊ะ
อันนี้ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่ไหนวะ
เป็นไหนอยู่
ไอชื่อใหม่อ่ะ
ไม่นะตัวตายตัวแทนกู อ๋อมันไลน์บอกมาแล้วครับครูว่า
ฮ่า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 
เน็ต แขนถล่ม
มันจะหมดแล้ว
หัวเราะแบบว่าจันดีเธอโดนฉันแล้วแหละ
ผมไม่เป็นหนึ่งในห้าหรอกนะครู
เป็นแล้วไงหลักฐาน หลักฐาน เนี่ยจันดีชัดๆ
หมุนก่อนครูกูยังไม่ได้หมุนเลยเอาหนึ่งนาทีเหรอ
เมื่อกี้หมุนแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
จิบหายละ
ชิป พูดจาไม่สุภาพอีกแล้วนะ
อันนี้ผมรู้โคตรง่ายเลยอันนี้โคตรง่าย
อันนี้อะไรโอ้โห
พัดลม พัดลม
โหยหาความรักความเมตตา ครูยาร้องไห้ลงมอแล้ว เขาเรียกว่าอะไร หาจันดีเธอไม่ต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูเลย
ไม่รู้
ววิษณุปิดไมค์แป๊บหนึ่ง
มันคือ
มันคืออะไร
คือพัดลม
ขอหนึ่งคำได้ไหมครู
พา
ไม่ได้ช่วยเลย
<laughs>
Power supply เหรอครู
ถูกต้องค่ะ power supply ที่ระบายความร้อนของคอมพิวเตอร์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 
อ้าว ชิบหายไม่ดีแล้วล่ะ
ไม่ พูดจาไม่สุภาพออกสื่อนะคุยาอัดคลิปนะคุยาจะบอกให้เออต่อไป
ขอโทษครับ
ใครยังไม่ออกวันนี้คุยาจะเอาออกให้หมด
เออ
เหลือสามคนศิลาลีเธอต้องโดน
อันนี้ไปแย่นะ
ครูเราไม่ไปเอาวีรพัฒน์รัตนบุรีเลยอ่ะ
สีแดงสีแดงสีแดง
สีแดงสีแดงสีแดง
อาล่ะคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครูครูคนสุดท้ายครูไม่ต้องหมุนแล้วชัดเจนไม่ได้เข้ามา
เอ๊ะ
ศิรารี ฉันจะถามเธอว่า
เรียบร้อย
เขาเรียกว่าอะไร เปิดกล้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
แรม
เรียกว่าอะไรคะ
แรม
แรมถูกต้องค่ะแต่ว่าไม่ใช่ศิลาลีตอบเนาะ อ๋อเอาศิลาลีตอบคุยามอง เขาเรียกว่าอะไรแรมเป็นหน่วยความจำหลักหรือว่าหน่วยความจำสำรองคะ
ความจำกลาง
ความจำกลาง โอ้ คุยาม ได้คำศัพท์ใหม่แล้วค่ะของคอมพิวเตอร์วันนี้นอกจากมีหน่วยความจำสำรองหน่วยความจำหลักแล้วยังมีหน่วยความจำกลางด้วยถูกต้องค่ะมันอยู่ตรงกลางของเมมบอร์ดนั่นเอง
ความจำหลัก
เขาก็เลยตอบว่าหน่วยความจำกลาง หายเลย อ่าใช่ใช่ชิงชิงงงเลยตกลงมันหน่วยความจำอะไรคะคุยา มันมีแค่สองหน่วยหน่วยความจำหลักกับหน่วยความจำสำรองลูกหน่วยความจำกลางไม่มี
อ๋อไอ้นี่ผมจำได้ผมจำได้
ครูครูให้ชาวาตอบให้ชาวาตอบให้ชาวาตอบ
ชาวาตอบ
อะไรอ่ะ
ง่ายมากๆเลยล่ะ
คุยาไม่อยากเห็นประตูเสื้อผ้าจัดชาวาเลยคุยอยากเห็นหน้าชาวาไม่อยาก
เออ
สรุปแล้วคอมพิวเตอร์ฉันจำได้ทุกอย่างนี่หว่า
เห็นนิ้ว หน่วยความจำอะไรหลักหรือว่าสำรอง
แค่จำสลับชื่อ
อะไรนะครู
เป็นหน่วยความจำหลักหรือว่าหน่วยความจำสำรองคะแรมเนี่ย
ในความจำหลักค่ะ
เออหน่วยความจำหลักไม่เห็นหน้าชาวา เหมือนจะขาดใจ ต่อไป อ่าหมุนหมุนให้ครบชื่อทุกคนเดี๋ยวจะได้ปล่อยปล่อย <laughs> เดี๋ยวจะได้ปล่อยปล่อย อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
โอเคเพราะอีกคนนึงไม่อยู
ไอ้ม่าก
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าด้วย
สุดท้ายอุ๊ยสมบัติคุยาไปไหนอ่ะ อ๋อนี่
เขาไม่อยู่ค่ะเขาน่าจะนอนค่ะเมื่อกี้เห็นเข้ามาอยู่
อ๋อไปแล้วเหรออ่ะทุกคนตอบพร้อมกันค่ะ
โอ้ ผมผมอยากได้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยที่คุยาทำพังบ่อยมากเลยอะ
พี พี ยู ค่ะ
เสียดายไม่ได้
ซียู
อะ
อ๋อ ซีพี
เออ
ยู ใช่ ซี พี ยู อ่า
อิจฉาเลยอะไม่ได้ไอ้เนี่ย
คุณยายอย่าจับมันมันเดี๋ยวมันพัง
ลูกแก้ม
ใช่คุยาทำไมไม่ให้ผมอันนี้
ลูก
คุยาอุตส่าห์ทำพังตั้งหลายรอบแล้วนะ
กรุณา stop แป๊บหนึ่งฟังคุยาสายโมงก่อนมันพังอยู่แล้วนะจ๊ะเด็กๆถ้ามันไม่พังคุยคุยาไม่เอาออกมาหรอกเมื่อวันทีมันก็
บาง
ใช่
หลายตังค์นะจ๊ะ
คุณยาทำพัง
บางทีอาจจะเป็นอันใหม่ก็ได้นะครู
กระเป๋านี้ใส่ของใหม่เหรอ
วันใหม่มาค่ะวันใหม่วันใหม่วันใหม่
วันใหม่มาเหรอ
วันใหม่เจ้าตัวตายตัวแทนเจ้าสวัสดีค่ะ
วันใหม่จงตอบคุยามาว่านี่เขาเรียกว่าอะไร
ว่าอันนี้คุยาทำพังมากี่ครั้ง ไม่กวนแล้วครับไม่กวนแล้วครับ
จันดีจิบทิชชู่เอ้ย วิษณุหยิบทิชชู่ให้คุยาเราทิชชู่ที่ใช้แล้วเมื่อเช้าอ่ะ
อืม
โอเค โอ้ยได้วันนี้ได้กล่องเมื่อเช้านะได้ทิชชู่ที่มันใช้แล้วตอนนี้จันดีเอ้ยไม่ใช่วิษณุเอากล่องมาให้อันสุดท้าย
ครูหนู
ฐานอะไรคะ
โอ้ฐานง่ายมากเลยจำได้
จำได้แล้วไม่เห็นตอบ
และออกเสียงผิดด้วย
ฐานอะไรคะ
ฐานตืดตืดตืด กูยังไม่ให้ผมตอบไม่ใช่เหรอ
ชิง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 ฐานที่พอจันดีบอกว่าฐานตื้อๆชิงชิง <laughs> อ่ะตอบมาจันดีตอบมาฐานอะไร
ฐานใบอ่อนครับ
ฐานใบอ่อนฐานใบอ่อนไม่ใช่ใบอ่อนฐานใบอ่อน
ผมออกเสียงผิดมากเลยอ่ะผิดบ่อยมากๆเลยอ่ะทุกครั้งทุกครั้งเลยอะกู
ไบออนนั่นเหรอ
ไม่ใช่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  สเปรย์ฉีดยุงซะหน่อยสักหน่อยไม่ใช่ไบกอนถ่านไบออด
ผมออกเสียงไอ้ฐานยิ่งผิดบ่อยมากเลยครูถ้าไม่มีคนช่วยผมคงจะออกเสียงผิดไปตลอดกาล
อืมปล่อยให้ออกเสียงผิดไปท่านั้นเถอะนะ ไปดีเถอะลูก วันนี้หมดเวลาแล้วลูก
ไม่เอาไม่เอาครู
ครูไม่อยากจะอยู่กับจันดีแล้วเข้าใจไหม
ครูยาวไว้ทำ โอเคครับ
หัวหน้าห้องบอกฉันเร็ววันนี้จบแบบดื้อๆเลยเห็นไหม มาทบทวนส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวข้ามหน้าเรามาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของวิทวิศวการคำนวณ วิทยาการคำนวณนะ เตรียมเลคเชอร์ไว้
ไม่เอา
น่าจะ
ด้วย
ครูพื้นที่สมองตันแล้ว
เออ มันไม่ยากหรอกครูยาทำอะไรให้มันยากๆกลายเป็นเรื่องง่าย จริงไหมครูยาเคยสอนอะไรยากๆไหม
มันไม่ยากแต่จำเยอะมากเลยครู
เออ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครูยาโหยหามาหลายรอบแล้ววันเนี้ยน้ำตาไหลพราก
เดี๋ยวสมองผมจะเด้งออกมาแล้วนะครู
วันนี้หมดเวลา bye bye เราพบกันใหม่คาบหน้า
ไอ้ครูยังไม่หมด ใบใบสองสี่สี่นุ่นหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye
ขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับ
ครับ
ไปก่อนครูเลยดีมากลูกไปก่อนครูเลย อุ้ยน้องหลับอยู่ ลูกเปิดเสียงดังน้องนอนอยู่ครูยาก็เสียงดัง